วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับครับ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา พากการ์ตูนนะครับ กดเข้าไปเลยครับที่หัวสีแดงนี่ครับ ผมอยู่กับคุณป้อนอีกเช่นเคยนะครับ นะครับ พูดอะไรหน่อยสิครับ คุณป้อน
เดี๋ยว เราก็อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวไป
โอเคนะครับ เขาก็พูดได้แค่นี้แหละครับเงงงครับ นะครับ เราจะมา เอ้ย ผมไม่พากดีกว่า ผมพากเพื่อนผมบอกว่ามันไม่สนุกเลยอ่ะ เอาป้อนเรามาพากรวมกันเร็วเร็วเร็ว เร็วพากเลยถ้างั้น ย่า
อย่าฮ่านี่แน่
นี่แน่ นี่แน่
นี่เอาเหอะ
เฮ้ยเอาดาบไปกิน
นี่มีขวัญป้องกัน เยอะเสือ
ฮ่ายาฮู
ฉันคืนชีพได้
เฮ้ยโอ้โห นี่แน่กระโดดเป็นพระเอก slow motion เลยครับ
ฉันฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง
เอาดาบเลเวลใหม่กูไปกิน
ฉันจะอัปเกรดตัวไปเรื่อยๆเลย
เอาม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 า
ฉันได้ดาบเลเวล5แล้วเฮ้ยดาบ
นี่แน่
เฮ้ย
วาร์ปได้เหรอวาร์ปได้เหรอ อุ้ยโอ้โห
ฉันวาร์ปได้
โจช่วยหน่อย เฮ้ยไอโจเฮ้ยไอโจจะมาประกาศตัวกับฉันนี่แน่ไอโจ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เอาดาบไปกิน
ทำไมแกเล่นของโหดจัง
เงียบเงียบเฮ้ยรวมร่างนี่มาเลยมาเลย มา มาสิ เฮ้ยพิงพิง พิง ดูมเอ็กชั่นเฮ้ย พิง พิงพิง เออ ว้าววัสลินเหมือนเคย ย่า วัสลินเหมือนกันเหมือนเคยดีเด มามามาตีแน่ เต็ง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 เฮ้ยอะไรอะไรมัดยางยืดเท้ายางยืดเฮ้ยอะไรอะไร อะไรมัดยางยืด อะไร อะไรไอ้เท้ายางยืด ชวับชุบโอ้โหเกือบหลบไม่ทันครับหัวยักษ์ยางยืดเย่เย่ลาลาลา เฮ้ยยาฮูวูฮู
ไปหัว
นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยมาสิมา ยางยืด โอ้ยปักตูด <laughs> นี่แน่เอาไปคืนเลย ยูฮูยูฮู มาโอ้ยเดินเหนื่อยยังเลย โอ้ยเดินเหนื่อยมากโอ้ยโอ้ย โอ้ยเหนื่อยยังเลยเฮ้ย ไม่ได้ตั้งตัวเท้ายางยืดไปกิน ยูฮู นี่แน่โอ้โหทำไมชกไม่ได้ โอ้ย นี่แน่ชกได้แล้วโกรธแล้วนะนี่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  เป็นไงล่ะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอินเนอร์แมนอะไรอะไร เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยมาสิมาสิมาสิ นี่แน่โอ้โหไม่ถูกอีกโอ้โห นี่ครับชนะแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย